สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นัทครับ
นานะค่ะ
พบกับเราสองคนในรายการฮวงจุ้ยเด็ด ย่อยฮวงจุ้ย
ให้เป็นเรื่องง่าย
ด้วยปลายนิ้ว
ค่ะ
ครับก็มาพบกับเราสองคนอีกเช่นเดิมเนาะ
ใช่ค่ะวันนี้เราสองคนมาแจ้งข่าวดีใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ เพราะว่าวันที่ 27 นี้ทางสำนักเรากำลังจะไป
จังหวัดเชียงรายแล้วก็จังหวัดพะเยานะครับ
เชียงราย นะคะ ใช่ค่ะ
วันนี้เราก็เลยมาแจ้งข่าวดีนะครับ ท่านใด
สำหรับ
ที่สนใจนะครับอยากจะจัดฮวงจุ้ยนะ
ดูดวง
ดูดวง
หรือว่าแม้กระทั่ง
สักลายมือ
สักลายมือด้วยน้ำมันจันทร์นะคะของสำนักเองนะคะ
ครับ
ก็มีการลงพลังด้วยนะคะ
ครับ
สำหรับวันที่เท่าไหร่คะ
27 28 นี้ครับ
27 28 กุมภาพันธ์นะคะทางสำนักเราจะมีการบินขึ้นไปที่เชียงรายก่อนเนาะ
กุมภา ครับ ครับ
วันนั้นก็คือจะมีการเขาเรียกว่าตั้งศาลนะคะแล้วก็จะมาจัดฮวงจุ้ยที่พะเยานะคะ
ใช่ครับ พะเยา
ก็จะมีช่วงเวลาว่างอยู่นะคะสำหรับไหนๆทางสำนักไปแล้วนะคะ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดทางแฟนๆ YouTube หรือแฟนๆเพจหรือแฟนๆรายการของเรานะคะ ที่อยู่จังหวัดเชียงรายหรือพะเยานะคะ
ครับ
สามารถติดต่อมาที่ไหนคะ
ครับ ก็ Line Official นี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เบอร์โทรนะครับ 096-242-9594 ครับ
ค่ะ เป็นเบอร์ของสำนักนะคะ
ครับ
สามารถสอบถามได้เพราะว่าอันนั้นไหนๆเราไปแล้วนะคะ ก็อย่าเสียทีเลยนะคะถ้าท่านอยู่ทางนั้นปุ๊บเนี่ย
ครับ
การจัดฮวงจุ้ยจะต้องไปออกหน้างานจริงนะคะท่านก็จะได้ราคาพิเศษด้วยเช่นกัน
ใช่ครับ ครับ
นะคะ เพราะไหนๆสำนักไปแล้ว
ครับ
นะคะ แล้วก็วันนั้นปุ๊บเนี่ยก็คือเรามีแค่เวลาแค่2วันเนาะ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดใครที่รับชมคลิปนี้นะคะ รีบติดต่อเข้ามาด่วนเลย
ครับ
ยังไงก็คือฝากติดตาม
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ ติดตามที่ไหนคะ
ก็ ฝากติดตามในเพจนะครับเนื่องจากว่าเวลาเรามีกิจกรรมเราส่วนใหญ่แล้วเราจะโพสต์ลงไปในเพจนะครับ
ค่ะ
เพจก็คือชื่อสำนักฟ้าดินเฉินจื่อเทียงตี้ครับ
ค่ะ หรือว่าติดตามทางช่อง YouTube ชื่ออะไรคะ
ครับ YouTube ฮวงจุ้ยเด็ดนะครับ
ค่ะนะคะ
ก็ในช่องนี้นี่เอง
ใช่ค่ะ ในการโพสต์นะคะ อันนี้ก็ต้องขอแจ้งนิดนึง บางครั้งเนี่ย เจ้าของสถานที่บางที่เขาอาจจะมีอนุญาตและไม่อนุญาต เราก็จะมีแบบว่าโพสต์บ้างไม่โพสต์บ้างนะคะ
ครับ
เราจะไม่ได้โพสต์แบบทุกเจ้านะคะ ก็คือถ้าเกิดโพสต์ทุกเจ้าสงสัยคงดูกันไม่ทันแน่เลยนะคะ
ครับ
ก็จะเป็นลักษณะแบบนั้น
ครับ
ค่ะ
คลิปนี้เราสองคนลากันไปก่อนครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ และอย่าลืมกดติดตาม Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารข้อมูลดีๆจากพวกเรานะคะ